สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายช่วงหลังวันสงกรานต์วันหยุดยาวกันนะคะหลังวันหวยออกก็ว่าได้นะคะตัวตัวเองก็ถูกกินเรียบเหมือนเดิมขาชี้ฟ้าป่างง่างอีกแล้วค่ะงวดไหนก็งวดนั้นการเสี่ยงการลงทุน โอ้แล้วแต่ดวงจริงๆนะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลากหลายคนก็กลับมาทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากหยุดยาวช่วงสงกรานต์กันไปเติมพลังกายใจกันไปเยี่ยมยามญาติพี่น้องพ่อแม่กันเต็มที่เล่นกันเต็มที่สนุกกินสนุกดื่มเล่นน้ำกันเต็มที่แล้วก็กลับมาสู้งานสู้การกันต่อไปนะคะสำหรับทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อากาศก็ลงมาเย็นอีกแล้วจ้า เช้านี้เจ็ดองศาเองนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะสักครู่ก็จะพาพ่อใหญ่ว่าจะไปกินข้าวกันกลางเมืองกันนิดนึงช่วงเช้าก็ทำงานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวตัวเองนะคะไม่ได้ทำงานประจำก็ทำพาร์ทไทม์มีอะไรก็ทำไปผสมผสานเติมกันไปหารายได้ไปเผื่อได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเราอีกในอนาคตข้างหน้านะคะเงินทองก็หาไปใช้ไปนะคะ ไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีตรงไหนก็ได้ใช้แต่เงินแต่ทองยิ่งหยุดงานกันยาวๆโอ้ยเงินทองสนุกใช้ตอนหาก็ ยากเย็นแสนเข็ญลำบากเหนื่อยกันหน่อยก็ว่ากันไปนะคะมีงานทำก็ดีกว่าไม่มีงานทำล่ะค่ะ เห็นเงินทองสะพัดกันเหลือเกินช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะแต่ตอนนี้หลากหลายที่ก็ยังไม่หมดสงกรานต์นะคะแล้วก็ไหลกันลงไปตอนนี้ก็อาจจะเป็นทาง บางแสนนะคะ พรุ่งนี้ก็ไปทาง พัทยานะคะพัทยานาเกลือก็แถววันที่สิบแปดนะคะสิบเก้าก็วันไหลยาวพัทยาทั้งเส้นจน สุดหาดจอมเทียนบางเสร่สัตตาหีบก็ว่ากันไปแล้วก็ไหลไปสู่ระยองแล้วก็อาจจะสงกรานต์พระประแดงอีกก็ยังเหลืออีกหลายที่อยู่นะคะสำหรับคนที่ชอบสนุกก็ไหลตามกันไปถ้าถ้าใครมีวันหยุดยาวๆนะคะทางพัทยาก็ถือว่าสนุกนักแลตอนโตโต้อยู่ก็สิบกว่าปีก็เล่นกันที่หาดจอมเทียนหาดพัทยาตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้ากันเลยค่ะเล่นกัน เกือบสองอาทิตย์กันก็ว่าได้นะคะแต่ดีใจกับประเทศไทยของเรานะคะหลังจากโควิดโคโรนาถล่มทลายไปสามปีสี่ปีเหมือนหลากหลายประเทศค่ะแต่อย่างน้อยก็เหมือนเศรษฐกิจจะกลับมาคึกคักเข็นเม็ดเงินสะพัดกันใหญ่นะคะยังไงก็ รณรงค์กันอนุรักษ์กันไว้นะครับประเพณีไทยประเพณีอันดีงามให้ชาวต่างชาติยุโรปอเมริกาหลากหลายประเทศที่เห็นเราโปรโมทออกไปตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok เอ่ยนะคะ Facebook เอ่ย นะคะสื่อโซเชียลต่างๆทุกวันนี้มันเร็วมากเป็นไวรัลเร็วมากนะคะหลากหลายเส้นทางนะคะการการโปรโมทประเพณีดีๆนะคะเราก็ช่วยอนุรักษ์กันไว้นะคะทางเอเชียใต้ก็ หลากหลายประเทศนะครับประเพณีสงกรานต์นะคะก็ประเทศไทยด้วยลาวด้วยเขมรด้วย แล้วก็ทางศรีลังกาด้วยนะคะสิบสองปันนาด้วยเห็นหลากหลายประเทศก็ก็รณรงค์กันก็อยากจะเรียกนักท่องเที่ยวไปประเทศตัวเองแต่ของเราก็ถือว่าคึกคักมากนะคะถนนสีลมถนนข้าวสารเอ่ยแล้วก็ตามต่างจังหวัดต่างๆก็ถือว่าเม็ดเงินดีสะพัดกันดีคนมาใช้มาจ่ายกันมาสนุกสนานกันฝรั่งวัยรุ่นก็เยอะนักท่องเที่ยวแถวเอเชียก็เยอะนะคะจีนมาเลเซียสิงคโปร์เอ่ย แห่กันเข้ามาเที่ยวช่วงสงกรานต์เมื่อกี้นะคะโตโต้ดูตามข่าวก็เห็นสนามบินกันแน่นแออัดกันหมดกำลังออกกันก็มีเยอะนะคะหรือว่าจะไหลต่อเที่ยวต่อสงกรานต์จนจบจนสิ้นก็อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะดีใจแทนประเทศเรานะคะเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะคะช่วยกันสอดส่องดูแลดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะว่าเขาขนเม็ดเงินไป สนุกสนานไปเที่ยวไปสะพัดนะคะเศรษฐกิจบ้านเราจะได้กลับมาดีวันดีคืนเถอะค่ะประเพณีดีๆก็ร่วมกันอนุรักษ์ไว้นะคะอันไหนพอช่วยกันก็ช่วยกันดูแล้วกันนะคะนักท่องเที่ยวก็มีความปลอดภัยเชื่อใจวัน หน้าหรือว่าปีหน้าๆก็จะมากันเยอะกว่านี้อีกนะคะยังไงก็ดีใจด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปทำงานค่ะไปทำความสะอาดบ้านเพื่อนพ่อใหญ่นี่แหละค่ะก็ได้ สามสี่ ชั่วโมงนะคะเขาก็จ้างเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งประมาณนี้ แต่อากาศนี่ค่ะเน่ามากนะคะอากาศเมื่อวานทั้งลมทั้งฝนปั่นกันใหญ่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อาทิตย์หน้าอีกนะคะสำหรับเดือนเมษายนของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็อากาศ เขาเรียกว่าอากาศตามใจตัวเองค่ะบทจะมีหิมะก็จะมีช่วงหนึ่งโตโต้มาปีแรกๆก็หิมะลงนะคะ ปีนี้ก็ได้ยินว่าอาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะมีหิมะเปียกนะคะไม่ใช่หิมะแห้งแค่หิมะแห้งมันจะหว่านลงเหมือนดอกฝ้ายแล้วก็จะกองกันเยอะๆสวยงามหิมะเปียกก็จะลงพร้อมกันกับฝนทั้งฝนทั้งหิมะทั้งเกล็ดน้ำแข็งผสมกันนะคะเมื่อวานก็ปั่นจักรยานไปกว่าจะถึงบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ก็นอกเมืองหน่อยหนึ่งนู่นค่ะ สามสี่ กิโลเมตรเหมือนลูกนกตกน้ำเลยค่ะไปยากไปหมดเลยค่ะสารพัดเรายิ่งเป็นคนต้องใส่แว่นตาด้วยนี่แหละค่ะข้อเสียของคนที่ใส่แว่นตาก็ถ้าฤดูฝนฤดูลมหรือว่าหิมะลงน่ะยากนะคะอย่างโตโต้นี่ บางครั้งก็ต้องใส่หมวกนะคะก็ต้องดึง มาคลุมตรงนี้ตลอดมือนึงก็จับ รถถ้ามันไม่ลมแรงก็ดีไปนะคะเพราะว่ามันปิดหมดเลยบางครั้งนะคะเพราะว่าสะเก็ดน้ำแข็งฝนเลยมันปิด ตรงแว่นตาเรานี่แหละค่ะ สายตาสั้นนะคะครอบครัวโตโต้เองไม่มีคนสายตาสั้นนะคะแต่ตัวเองนี่แหละค่ะหลงเผ่าหลงกออยู่คนเดียวนะคะแต่ยังไงก็ต้องสู้ละค่ะมีงานทำก็ดีกว่าไม่มีเพราะว่าเงินทองมันหมุนไป ยุคนี้สังคมนี้นะคะก้าวขาลงจากบ้านก็ได้ใช้เงินอย่างเดียวนะคะไปตรงไหนก็ซื้ออย่างเดียวนะคะเอาหาไปใช้ไป มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนี่แหละค่ะที่คบกันไว้อยู่สี่ห้าคนนี่นะคะติดต่อกันทางไลน์ทางนี้ ก็จะนัดเจอกันบ้างเป็นบางครั้งนะคะหลังจากโควิดโคโรนามาเพื่อนฝูงก็ จางๆกันไปแต่ติดต่อกันไว้พอได้ถามสารทุกข์สุขดิบอยู่ค่ะอาทิตย์ก่อนนู้นนะคะ ปั่นจักรยานไปทำงานแกนะคะทั้งทำงานทำความสะอาดทั้งทำงานโรงงานทั้งทำหลากหลายอย่างนะตรงไหนจ้างก็ไปทีละสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละค่ะแกบอกว่าอุ้ยพอฝนกลับมาพายุกลับมาเราก็ลำบากนะตัวตู้สำหรับพี่เองต้องรีบหาหาเงินหาทองไปบ้านเราก็ใช่ว่าจะได้ไปบ่อยนะคะตอนนี้เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะยิ่งสงครามยิ่งเกิดประเทศนู้นประเทศนี้ยิ่งยิงกันเรื่อยไม่หยุดไม่หย่อน ตั๋วเครื่องบินก็ยิ่งเตรียมขึ้นเป็นเงานะคะน้ำมงน้ำมันขึ้นอะไรก็จะขึ้นตามนะคะเราก็ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้ประเทศที่เริ่มต้นกันใหม่ๆนี่อย่ามา ต่อเนื่องอีกเลยเฉพาะสองสามประเทศสี่ประเทศที่ยังไม่หยุดกันสักทีมันก็ดึงข้าวของแพงขนาดนี้นะคะ ทองก็แพงแล้วเกินดีไม่ดีทองก็จะถึงบาทละห้าหมื่นหกหมื่นก็ว่าได้นะคะทองแพงก็ช่างมันเถอะค่ะเรามีเงินไว้ซื้อกินซื้ออยากหมุนไปได้แต่ละวันก็ถือว่าบุญหัวแล้วสำหรับทองถ้าคนรวยก็จะตื่นเต้นอยู่ค่ะถ้าคนมีเงินเยอะๆเขาก็ซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรกันได้นะคะอย่างเราแค่ลุ้นไปได้ซื้อข้าวซื้อมาม่าซื้ออาหารการกินแบบไม่ขาดสนก็ถือว่าบุญหัวที่สุดแล้วค่ะแกก็ไปทำงานแกก็บ่นไปนะคะแกว่าโอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลไปบางครั้งนะเขาจ้างกี่ชั่วโมงเราก็ไปก็ไปอยากให้ลูกเต้าครอบครัวญาติพี่น้องทางเมืองไทยเข้าใจจังเลยบางคนโทรมานี่ คำถามแม่ไม่เคยถามเลยว่าอยู่เย็นเป็นสุขไหมมีความสนุกสนานเป็นยังไงบ้างอยู่เมืองนอกไม่ถามถามแต่เรื่องเงินอย่างเดียวก็เลยบอกแกอยู่นี่แหละค่ะ คนเขาปลูกฝังกันมาก็จำในหัวสมองมาแล้วว่าเมียฝรั่งต้องมีเงินเท่านั้นจะทุกข์จะยากก็ต้องมีเงินให้เขาทางเมืองไทยรออยู่บางคนก็เคยได้จากเราถ้าไม่ได้มันก็จะยาก อดทนแล้วก็สู้ไปแกบอกว่าแกภาวนาอย่างเดียวว่าแกอย่าให้แกเจ็บแกป่วยเลยเพราะว่าช่วงหนึ่งเขาป่วยนะคะ ตอนนี้ก็พอวิ่งหลากหลายที่ทำอะไรเพิ่มแกก็ทำไปแกว่าสองปีแล้วนะที่พี่ไม่ได้กลับบ้านโตโต้เอ้ยทรมานจิตทรมานใจ สามีก็เข้าใจเราอยู่หนึ่งเราลูกติดสองคนสามคนทางเมืองไทยฝรั่งเขาเป็นโสดเป็นหนุ่มเขามาเอาเราก็ถือว่าบุญแล้วแต่อายุของแฟนเขาก็ห้าสิบกว่านะครับพี่คนนี้ก็ห้าสิบกว่าเหมือนกันเขาเข้าใจเราก็ขอบคุณเขาที่สุดเพราะว่าพี่คนนี้ก็มาไม่นานจากโตโต้มากเท่าไหร่นะคะแกก็ขอบคุณแฟนแกทุกวันทุกวันถึงจะทำงานไม่ได้เป็นข้าราชการก็ช่างแต่ฝรั่งเขาขยันนะคะเขาเข้าใจเมียเขาอยู่ว่าเมียมีภาระเมียมีอะไรแต่ถือว่าดีอยู่นะคะแต่ฝรั่งบางคนก็แล้วแต่คนนะคะ เอฟ ซี ของโตโต้คนหนึ่งค่ะแกบอกให้คุยเรื่องแกอยู่นะคะโตโต้เจอแกเมื่อวันก่อนนู้นนะคะที่ร้านเอเชียแกก็นั่งคุยกับโตโต้หลากหลายเรื่องราวแกอยากให้ถ่ายทอดให้ฟังแกมาอยู่ทางเมืองนอกยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะปัญหาของแกหลากหลายเรื่องมากเดี๋ยวโตโต้จะถ่ายทอดให้ฟังนะคะการฟัง เรื่องราวต่างๆจากโตโต้เองส่วนมากนะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงจริงๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับสายฝอรุ่นน้องหรือว่าคนอื่นที่อยากมาอยู่เมืองนอกเมืองนาความฝันกับความเป็นจริงมันก็แตกต่างกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนกลัวนะครับแต่ละคนดวงชะตาวาสนาแตกต่างกันไปการคบฝรั่งฝรั่งฝรั่งก็มีทั้งดีทั้งเสีย ก็แตกต่างกันไปเราก็พินิจพิจารณาค่ะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเราก็ฟังไว้นะครับเราได้แบ่งได้แยกได้พินิจพิจารณานะครับจะได้ไม่ถูกเขาหลอกถูกเขา ทำลายทำร้ายก็ว่ากันไปนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะพ่อใหญ่ก็เดินหน้าเดินหลังอยู่นี่แหละค่ะไม่รู้จะทำอะไรวันนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย